ในตานิสัยนอนกันเต็มอิ่มมากเลยใช่ไหมฮะ
เรามีของดีค่ะใช่ไหมพี่แมนแล้ววันนี้ก็เป็นวันสำคัญด้วยนะคะเป็นวันที่เราเปิดตัวสินค้าใหม่มันไม่ใช่แค่
เรามีของดี อืม
เราทำขึ้นมาแล้วไม่ได้ลองนะ เราสองคนลองแล้วถึงผลลัพธ์ชัดเจนเราถึงตัดสินใจทำใช่ไหมคะพี่แมน
ใช่ครับผม เมื่อกี้พี่ไผ่บอกว่าเรื่องของการนอนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญใช่ไหมครับ
กับ อือหือ
แต่ว่าเรื่องของการมีตัวช่วยที่ดีเนี่ย
อ่า
ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
เหรอฮะไอ้คำว่าตัวช่วยที่ดีที่ว่าเนี่ยคุณแมนคุณไนท์เป็นความลับไหม เป็นความลับไหม
ไม่เป็นนะ ไม่
ไม่ใช่เนาะ
ไม่นะผมว่าไม่
ไม่ใช่
เออ
ไม่เป็นความลับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะบอกความลับเรื่องนี้แหละพี่นายอนุญาตไหมครับ
อ่ะ อ๋อเหรอ
ได้ค่ะได้
อนุญาตนะ
บอกได้เลยค่ะพี่วันนี้เป็นวันสำคัญบอกหมดได้เลยค่ะ
อ่ะ โอเค โอเคถ้าอย่างนั้นต้องขออนุญาตนะให้คุณไนท์และคุณแมนนะฮะเอ่อเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยหน่อยที่ว่าตัวช่วยที่
Ultimate Product อยากทำมานานแล้ว
อืม
แต่ด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นการหาสารสกัดที่ดีที่สุดในโลกไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
คล้ายๆว่าเราทำอาหารอร่อยเราต้องมีการปรุงใช่ไหมคะ
อืม
หลายๆอย่างค่ะมีกระบวนการในการทดลองสูตรหลายๆอย่างแล้วก็พอวันหนึ่งอะค่ะในได้ลอง เราลองประมาณสองสูตรเนาะพี่แมนเนาะก็เลยพี่แมนมาเจอกับพี่แมนพี่แมนก็สรรหาผลิตภัณฑ์ที่ดูบำรุงดวงตาอยู่แล้วอย่างที่บอกพี่แมนบอกว่าทำไมต้องบำรุงดวงตานะพี่แมนเล่าให้ฟังนิดนึงปัญหาจริง
อืม อ่ะเชิญครับ
โอเคครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเองนะครับก็เป็นคนหนึ่งครับที่มีปัญหาเรื่องของดวงตาครับตั้งแต่วัยรุ่นมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยใช้ดวงตาเยอะมาก
อืม อืม ก็ยังวัยรุ่นอยู่
แต่ก่อนเนี่ยเล่นละครนะครับก็ต้องเจอกับแสง
อ่า อืม
เจอกับลมบางทีเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมเจอกับแสงแดดที่มันเราไม่สามารถสู้กับแสงที่มันแรงๆได้
ใช่ อือฮึ
ปัญหาดวงตาก็เกิดขึ้นครับนั่นคือเรื่องของต้อลม
อือฮึ อ๋อ
ผมก็มีปัญหาเรื่องของต้อลมด้วยนะครับและมาช่วงหลังนะครับมาทำเรื่องของตัวเลขเยอะนะครับการหาข้อมูล stat ต่างๆอยู่หน้าคอมตลอดเวลา
โอ้ ครับ อ๋อ
ก็ต้องเจอกับจอของแบบโทรศัพท์มือถือหรือจอคอมเยอะมากมาย
แสงมูลไลท์อะไรพวกนี้เนาะอืม
โอ้โหส่งผลกระทบมากมายเลยนะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องของต้อลมตรงนี้ต่อยอดมาเป็นเรื่องของตาแดง
อื
ตาแดงแล้วก็ตาอ่อนล้าง่าย
ม
ตาอ่อนล้าง่าย
ครับ
นะครับก็เลยเฟ้นหาในเรื่องของผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่มันสามารถจะมา
อืม
support ปัญหาพวกนี้ได้ครับแค่นั้นเอง
ครับ อืม
ครับพี่แมนครับ
พี่แมนกับพี่ไนท์ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ก็เป็นงานที่เราจัดประชุมทุกๆ สามสี่ เดือนนะคะจะมีครั้งหนึ่งที่บริษัทค่ะก็จะมีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลแล้วก็วันนี้มีเปิดตัวสินค้าใหม่ค่ะ
อืมอย่างวันตัวสินค้าใหม่เป็นอะไรยังไงบ้างครับ
แทบได้ว่าเปิดตัวบอสใหม่เลยอ่ะอาก็
อ่าค่รับผม
ก็คือพี่แมนของเราบอสแมนเออ
ครับ ก็คือเปิดตัวสินค้าใหม่ครับซึ่งเป็นตัวที่ เอ่อเราสองคนก็ตั้งใจมากๆนะครับด้วยความที่ผมเองเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของดวงตาอยู่แล้วนะครับด้วยความที่เราออกกองกันบ่อยๆทำงานอยู่กับแสงทำงานอยู่กับลมที่เราไม่สามารถควบคุมได้ปกติเวลาเราไปเที่ยวแบบนี้ครับพี่ไนท์เราสามารถใส่แว่นดำได้ครับ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่ผมเองเนี่ยเวลาออกไปทำงานเนาะยิ่งทุกวันนี้เนี่ยมันมีหลายแพลตฟอร์มถ่ายวิดีโอถ่ายทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันห้ามใส่แว่น
อ๋อ
มันทำให้ผมต้องเจอกับสภาวะแสงเยอะ
ใช่ใช่
เลยทำให้ผมมีปัญหาดวงตาเขาเรียกว่าต้อลม แล้วก็ส่งผลต่อมาในเรื่องของตาแดงและตาเหนื่อยล้าง่าย
อืม
นะครับก็เลยทำให้เฮ้ยเรามันจะมีอะไรที่มันสามารถช่วยได้ก็
อืม
อืม
เลยมาเจอกันนี่แหละครับในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจขึ้นมา
อืม
ใช่ค่ะ เริ่มต้นจริงๆอ่ะไนท์อ่ะทางบริษัท Ultimate Product ค่ะ อยากทำในส่วนของดวงตานานละบำรุงดวงตาเพราะว่าต้องเข้าใจค่ะว่าในส่วนของดวงตาจะไม่มียารักษาที่ตรงตัว แค่ยาแก้อาการ แต่พอดีไนท์อ่ะก็ทำสินค้าขึ้นมา แต่พี่แมนอ่ะก็เป็นคนที่ทดลองอยู่แล้วสรรหาในสิ่งของดีบำรุงดวงตา
ครับ
มันก็เลยมาให้พอดีกัน แล้วว่าพี่แมนก็ลองไนท์ก็ลองแล้วเราก็ mix and match รวมกันว่าสารสกัดตัวไหนดีลองแล้วเป็นยังไง test เป็นไง จนเราสองคนเห็นว่าเฮ้ยมันใช่แล้ว องค์ประกอบทุกอย่างครบก็พอพี่แมนทดลองด้วยตัวเองผลลัพธ์ชัดเจน เราก็เลยเริ่ม launch product ออกมาค่ะ อืม
อย่างวางอืมค่ะอย่าง
แซวค่ะ น้องแซว
<laughs> อย่างวางแผนในการตลาดยังไงบ้างคะสำหรับในในปีนี้
ปีนี้ตัวตาเราพุ่งเป้าไว้ที่พันล้านอยู่แล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้เรามีทีมที่พร้อมจะทำตลาดออนไลน์นะคะ
อ่า
พร้อมที่จะทำการตลาดออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ TikTok
อืม
เอ๊ะ เราพูดชื่อแบรนด์ได้ไหม ได้เนาะ <laughs> TikTok Facebook นะคะ ที่พร้อมที่จะทำในส่วนของ ad ออนไลน์ทั้งหมด
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็หลังจากนี้เขาคุยกับพี่แมนไว้ก็จะทำในส่วนของการเอาเนตการทำโปรโมทของพี่แมนในส่วนของออนไลน์ทั้งหมดที่เป็นสื่อต่างๆด้วยค่ะ
ครับก็คือเราลุยกันแทบทุกแพลตฟอร์มครับจริงๆก็กะว่าจะทำให้เอ่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ซึ่งมันดีเพราะว่าผมเป็นคนใช้เองเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
อยากให้ทุกคนที่เขามีแบบเขาเรียกว่ามีปัญหาหรือคนที่รู้สึกว่าอยากจะป้องกันทุกวันนี้คนใช้ดวงตากันเยอะมากๆให้เขาได้เจอของที่ดีจริงๆก็เลยคิด
อืม
ใช่
ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราสามารถถ่ายทอดคือตัวผมเนี่ยถ่ายทอดได้ครับก็คิดว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่สามารถมาช่วยในการตลาดของพี่ไนท์ได้เต็มที่
อืม
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าพี่แมนเราสุดยอดมาก
ตั้ง อืมตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งเป้าไว้เรามองทั้งปีนะคะ ก็มองที่ว่าอยู่ที่ยอดกลมๆค่ะ หนึ่งพัน ล้านจากตัวตาเลย ใช่ แล้วเชื่อว่ามันเป็นไปได้ด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามีนักธุรกิจ
อืม
เพราะว่าของเราเป็นรูปแบบตัวแทนนะคะ ตัวแทนที่พร้อมและยกมือบอกว่าจะขายในสินค้าของตัวตาเนี่ยก็คือเกินแล้วค่ะ อ่าเหลือแค่เราทำสื่อสนับสนุนค่ะ
อื ม
แล้วก็มั่นใจได้ว่ามันจะดี เพราะว่าหลังจากนี้คือพี่แมนทดลองทานเอง พี่แมนบอกเล่าประสบการณ์ตรงเองเงี้ยค่ะ แล้วตาเนี่ยต้องบอกมันสำคัญมาก หาอะไรเปลี่ยนยากไหมคะ ยากยังไม่มีให้เปลี่ยนเลย ดังนั้นแล้วตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็ติดจอ ติดโลกโซเชียล นอนก็น้อย ตาแห้งตาอะไรเกิดขึ้นคือ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหา คุณสามารถทานในการป้องกันได้ทั้งหมดค่ะ
ใช่แล้วครับ
อืมทุ่มไปหนักไหมคะสำหรับการลงทุนในครั้งนี้ครับพี่แมน
ก็หนักอยู่ครับผมก็ต้องลุยครับลูกสองก็ต้องสู้ทุกอย่าง
เออ
อ่า
นะครับจะมาแบบว่าเล่นๆไม่ได้แล้วนะครับต้องพร้อมลุยแน่นอน
ใช่พี่แมนก็มาเปิดบอกว่า
นะครับ
เฮ้ย พี่ไนท์ตั้งเป้าเท่าไหร่ ถ้าพี่ไนท์ตั้งเป้าหนักอ่ะ แมนเล่นด้วย แต่ถ้าเป้าตั้งทำเล่นๆ พี่แมนไม่ทำนะ
อ่
เออเล่นๆไม่
อ่
า
ทำอ่ะ
า ใช่
อ่ะสุดท้ายให้พี่พี่ไนท์กับพี่แมนฝากหน่อยค่ะสำหรับแบรนด์นี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วยค่ะ
ครับ
อ่าค่ะ ก็ฝากในส่วนของ U-Proviw นะคะ ไว้ในอ้อมอกน้อมใจนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่เราสองคนอ่ะใส่ใจและตั้งใจมากค่ะ อย่างสินค้าตัวนี้ไม่ไม่ได้แค่มีสารสกัดที่ดีนะคะ ยังมีสารสกัดที่เป็น trademark สำคัญในเรื่องของดวงตาด้วยค่ะ แล้วก็พี่แมนทดลองเองมาเรียบร้อย
ครับด้วยความที่ผมเองเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องดวงตาอยู่แล้วนะครับแล้วผมเองเนี่ยก็ใช้จริงนะครับแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้เอาอยู่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อยากจะป้องกันรักษาดวงตาให้ดีขึ้นสดใสขึ้นเนี่ย ไม่ผิดหวังถ้าคุณมา U-Proviw ครับแน่นอน
โอ้โห
โอเคครับเรียบร้อยครับอินเสิร์ตเลยค่ะ
ขอบคุณครับ